เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้ท่านผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับวันนี้เดี๋ยวพูดคุยกันเรื่องของการเตรียมจัดทำร่างประกาศธุรกิจให้เช่าซื้อรถนะครับแล้วก็จะเปิดให้รับ ฟังความเห็นจากทุกฝ่ายกันเลยทีเดียวพูดคุยกับคุณกิตติอึ้งมณีภรณ์ผู้อำนวยการฝ่ายควบคุมกองควบคุมผู้บริโภคด้านสัญญา สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบนะครับในช่วงรู้กินรู้ใช้ครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสิน เป็นกระปุกออมสินกระปุกออมสินอาชีพในฝันและก็กระปุกออมสินตู้ เอ ที เอ็ม นะครับจำนวนสองรางวัลด้วยกันให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่าน ผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุโดย จะต้องมีการจัดทำนิติกรรมสัญญาและก็จดจำนองให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินครับได้นำเสนอสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุนะครับโดยจะต้องมีการจัดทำนิติกรรมสัญญาและก็จดจำนองให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ซึ่งวงเงินสินเชื่อสำหรับสินเชื่อที่อยู่อาศัยและของผู้สูงอายุนั้นนะครับจะกำหนดเอาไว้ รายละสิบล้านบาทนะครับนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุนะครับซึ่งธนาคารออมสินได้ ออกผลิตภัณฑ์ดังกล่าวมาจะต้องมีการจัดทำนิติกรรมสัญญาและก็จดจำนองให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นั้นนะครับ จะมีวงเงินสินเชื่อ กำหนดเอาไว้เท่าไหร่นะครับกำหนดวงเงินสินเชื่อเอาไว้เท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินครับได้ส่งเสริมกิจกรรมการออมช่วงท้ายปี นะครับด้วยการออกสลากออมสินพิเศษสองปีเป็นสลากแบบมี ใบสลากนะครับราคาที่เปิดรับฝากหน่วยละหนึ่งร้อยบาทไม่จำกัดวงเงินฝากนะครับระยะเวลาการฝากนานสองปีด้วยกันเมื่อฝากครบสองปีแล้วเนี่ยก็จะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละสิบสตางค์หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับซึ่งระหว่างนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลเลขสลากรวมทั้งสิ้นยี่สิบสี่ครั้ง และก็มีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลพิเศษอีกยี่สิบรางวัลรางวัลละหนึ่งล้านบาทด้วยนะครับเปิดรับฝากจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือว่า เอส เอ็ม อี D Bank นะครับได้จัด สินเชื่อเสริมสภาพคล่องผู้รับเหมาขึ้นมานะครับวงเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งพัน ล้านบาท สินเชื่อดังกล่าวจะมีลักษณะเป็นสินเชื่อหมุนเวียนแบบแพ็กเกจนะครับหรือว่า Total Solution ควบคู่ไปในรูปแบบของวงเงินกู้ระยะสั้นหรือว่า พี เอ็น สามารถเบิกจ่ายได้ ถึงร้อยละห้าสิบของงวดงานใดงวดงานหนึ่งที่ทำควบคู่กับการเติมเงินเพิ่มในรูปแบบของวงเงินสินเชื่อ Factoring นะครับโดยจะรับซื้อลูกหนี้การค้าหรือว่าโอนสิทธิ์ให้กับธนาคารได้ไม่เกินร้อยละเก้าสิบของมูลหนี้ทางการค้านะครับซึ่งจะช่วยให้ผู้ประกอบการมีสภาพคล่องมากยิ่งขึ้นนะครับผู้ที่จะขอสินเชื่อจะต้องเป็นนิติบุคคลครับแล้วก็ดำเนินธุรกิจรับเหมามาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีนะครับ สามารถที่จะยื่นได้ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ของทางธนาคารวงเงินสูงสุดคือ สิบห้า ล้านบาทต่อรายคิดอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ เอ็ม แอล อาร์ บวกหนึ่งต่อปีนะครับเปิดรับคำขอสินเชื่อ จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสามห้าเจ็ด นะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกแคมเปญชื่อว่ากู้ปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับโดยมีการนำเสนอสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์ ด้วยวงเงินสินเชื่อพิเศษนะครับเพื่อนำไปใช้ในการแบ่งเบา ภาระค่าผ่อนบ้านช่วงโควิดที่กำลังมีการแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้หรือว่าไปปลดล็อกหนี้แล้วก็ใช้จ่ายฉุกเฉินก็ได้นะครับซึ่งหากได้รับสินเชื่อดังกล่าวแล้วยังมีสิทธิ์ที่จะขอสินเชื่อเพิ่มเติมหรือว่า รีพลัสในวงเงินห้าล้านบาทด้วยกันนะครับ การชำระคืนจะปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนานหกเดือนด้วยกันนะครับหลังจากนั้นปีแรกก็ถ้าเงินต้นหนึ่งล้านบาทผ่อนชำระ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ธนาคารยังจะไม่คิดค่าบริการสินเชื่อค่านิติกรรมสัญญาและค่าจดจำนองรวมแล้วไม่เกิน ห้าหมื่น บาทอีกด้วยนะครับแต่ขณะเดียวกันในวงเงินสินเชื่อเคหะจะต้องคงเหลือในบัญชีหนึ่งล้านบาทขึ้นไปนะครับและต้องได้รับการอนุมัติและมีการจัดทำนิติกรรมสัญญากับทางธนาคารให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผู้ที่สนใจก็สามารถยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศหรือจะสมัครตลอดจนการศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมในเว็บไซต์ของธนาคารออมสินก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ จี เอส บี Contact Center ก็ได้เช่นกันนะครับหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ครับ เอาละครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับเรื่องของการเตรียมจัดทำร่างประกาศธุรกิจให้เช่าซื้อรถ พูดคุยกับคุณกิตติอึ้งมณีภรณ์ผู้อำนวยการฝ่ายควบคุมกองคุ้มครองผู้บริโภคด้านสัญญาสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณกิตติครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับ
กลับที่มาที่ไปเรื่องนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับคุณกิตติฮะ
ครับก็เป็นเป็นกรณีที่อย่างที่ทราบกันนะครับว่าสถานการณ์โควิดที่เข้ามากระทบกับบ้านเราเนี่ยมันส่งผลในหลายๆด้านในในหลายๆมิตินะครับไม่ว่าเรื่องเศรษฐกิจหรือผลกระทบต่อประชาชนทั่วๆไปนะครับเพราะว่าในส่วนนี้เองเนี่ยประชาชนทั่วไปก็ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิดเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มันมันก็มีผลกระทบว่าทำให้รายได้ลดน้อยลงนะครับแล้วก็ภาระค่าใช้จ่ายมันก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับมันก็เลยมีประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในส่วนตรงนี้เองเนี่ย
อ่า ครับ
เราก็ได้รับโจทย์จากทาง คณะกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้รายย่อยภาคประชาชนนะครับว่าเฮ้ยมีมีแนวทางที่จะช่วยเหลือทางประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนในในส่วนนี้เพราะว่าพอดีว่ามันปรากฏในในภาพข่าวครับว่าประชาชนที่ทำสัญญาเช่าซื้อไม่ว่าจะเป็นรถยนต์
ครับ อือฮึ อ่า
หรือรถจักรยานยนต์ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากว่ารายได้ลดลงแล้วก็กำลังการผ่อนชำระคืนตามสัญญาเนี่ยก็ลดน้อยลงตามกันไปก็เกิดปัญหาเรื่องว่าอาจจะผิดนัดหรือส่งส่ง
อ๋อ
ทางคนล่าช้าขึ้นมาก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้น
ครับครับ
นะครับ
ครับคือสัญญาเนี่ยไม่ได้ปรับเปลี่ยนแล้วก็ยังเอาเหมือนเดิมมาพูดง่ายๆใช่ไหมฮะเดือนละหมื่นก็คือเดือนละหมื่นอยู่อย่างนั้นแหละแม้ว่าสถานการณ์รายรับมันจะต่ำลงก็ตามอืมน่าสนใจแล้วแล้วยังไงต่อฮะตรงนี้ฮะคุณกิติฮะ
ใช่ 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 คืออย่างนี้ครับ หลายๆหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์ชาติก็ดีหรือในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้คุ้มครองผู้บริโภคก็ดีเนี่ยก็ได้มีการหารือร่วมกันแล้วก็มีการออกมาตรการต่างๆออกไปอย่างเช่นแบงก์ชาติเองก็ออกมาตรการในเรื่องของการไกล่เกลี่ยหนี้อะไรพวกนี้แล้วก็ในเรื่องของการการให้สถาบันการเงินพวกธนาคารต่างๆเนี่ย
ครับ อ่าครับ
พักชำระหนี้บ้างแล้วแล้วก็มีการยกเว้นค่าธรรมเนียมอะไรหลายๆอย่างนะครับในส่วนของสคบเองเราก็ได้มีเชิญมีการเชิญทางผู้ประกอบกิจในเรื่องของ
ครับ
เช่นตัวแทนของภาคผู้ประกอบกิจเช่นสมาคม ธุรกิจให้เช่าซื้อรถยนต์เนี่ยมาคุยกันนะครับแล้วก็พวกผู้ประกอบการที่เป็นการประกอบการให้เช่าซื้อรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์เนี่ยมาคุยกันว่าเอ๊ะมันมีแนวทางที่จะบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนได้ไหมก็มีการพักชำระหนี้การมีการ
ครับ ครับ
ยกเว้นค่า กรณีดอกเบี้ยผิดนัดกรณีเพราะว่าในในส่วนนี้มันอาจจะมีการขาดส่งกันก็มีการกำหนดกันไปแล้วก็ในส่วนตรงนั้นมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่มีลักษณะเหมือนว่าถ้าผ่อนไม่ไหวก็เอารถมาคืนซึ่งซึ่งซึ่งก็มีภาพข่าวมาบางธนาคารก็
อืม อ่า มันมันไม่ใช่รถมาคืนสิฮะ
ใช่ใช่ใช่ก็ก็ก็แต่ว่ามันจะมีภาระหนี้ตามตามสัญญาก็เลยก็มีมีมีการพูดคุยกันว่าเอ๊ะถ้าภาระหนี้ไม่มากนักอะไร
<laughs> ใช่ใช่
อ่าหักลบกลบหนี้กันได้แล้วเนี่ย
ยกได้ไหม อ่า
ก็อาจจะยกประโยชน์ให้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 ทางผู้บริโภคไป
ครับครับ
ก็มีการฟ้องหรือมีการติดตามกันส่วนนั้นก็มีการพูดคุยกันในระดับหนึ่งครับ
ครับ อืมครับแล้วทีนี้แนวทางมันจะออกมายังไงคุณกิติฮะ
คืออย่างนี้ครับพอพอทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยได้ได้ได้โจทย์มาว่าในส่วนนี้เองเนี่ยในเบื้องต้นอย่างที่เรียนทราบในตอนต้นว่าเรามีการเชิญผู้ประกอบกิจมาคุยกันเนี่ยแล้วก็มีการแนวทางก็เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแต่ว่าในส่วนนี้เองเราก็มองว่าด้วยอำนาจหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเองเนี่ยเราก็มีในเรื่องของมิติในเรื่องของการกำกับดูแลธุรกิจให้เช่าซื้อรถยนต์ในรถจักรยานยนต์อยู่เราก็เลยมีการมามาปรับปรุงประกาศฉบับหนึ่งคือประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องให้ธุรกิจให้เช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์เป็นธุรกิจควบคุมสัญญาปีหกสิบเอ็ดเนี่ยเพื่อให้ทันกับยุคสมัยแล้วก็เป็นการรองรับกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันและอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย
ครับ ครับ อืม
เราก็เลยมีการปรับปรุงตัวนี้แล้วก็มีการรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องบางส่วนไปแล้วเมื่อวันที่ตุลา ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ
ครับ ทำไปแล้วใช่ไหมฮะ
ทำไปแล้วครั้งหนึ่งครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีจะมีครั้งนั้นที่เรารับฟังไปแล้วเนี่ยเราก็มีมีการเก็บรวบรวมข้อมูลจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือทางผู้ประกอบธุรกิจทางสมาคมอะไรต่างๆนะครับก็
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
เราได้ข้อมูลมาแล้วก็ ในส่วนตรงนี้เองเนี่ยเราก็มีการจะมีการเปิดรับฟังอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เกิดเกิดความชัดเจนและให้เกิดความความสมดุลระหว่างทางผู้ประกอบกิจกับทางผู้บริโภคแล้วก็เป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายนะครับก็
อืม ครับ
จะมี มีการ ประชุมอีกครั้งนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปเลยกันนะครับว่า
เชิญเลยฮะเชิญฮะ
จะ จะจะมีมีมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอีกครั้งหนึ่งครับในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งถ้าเกิดว่าประชาชนหรือหน่วยงานที่
ครับ
มีความสนใจนะครับสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็สมัครเข้ามาร่วมสัมมนาซึ่งการเปิดรับฟังเนี่ยเราจะทำเปิดการรับฟังแบบออนไลน์แล้วก็
ครับ
มีการรับฟังความคิดเห็นผ่าน Google Form นะครับก็ก็คือให้ข้อข้อความคิดเห็นผ่านออนไลน์ได้นะครับ
อ่าครับ ครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็เข้าไปดูได้ แล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้
ใช่ครับเพราะว่าเราก็ได้ประมวลประมวลข้อมูลมาเพื่อให้เกิดจุดสมดุลและเกิดความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายครับ
นะครับ อ่าฮะ อ่า ทีนี้ไหนๆก็ทุกๆฝ่ายแล้วถามทางผู้ประกอบการบ้าง เขาสะท้อนมุมมองอะไรบ้างฮะ เกี่ยวกับเรื่องนี้คุณกิติครับ
คือตอนนี้ครับเนื่องจากว่าประกาศฉบับนี้เราได้มีการเปลี่ยนแปลงในในหลายๆเรื่องเช่นผมยกเป็นบางประเด็นแล้วกันนะครับขออนุญาต
อ่าอ่าครับครับ
ก็คือมันจะมีมีในเรื่องของการกำหนดอัตราเพดานดอกเบี้ยค่าเช่าซื้อซึ่งปัจจุบันซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยมันยังไม่มีกฎหมายหรือมีข้อกำหนดเกี่ยวกับการกำหนดอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อไม่ว่าจะเป็นรถยนต์
เชิญฮะ เพดานดอกเบี้ย อืม ฮะ
รถยนต์ใหม่รถยนต์เก่ารถจักรยานยนต์ ใหม่หรือเก่าเนี่ยก็ไม่มีไม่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 มีไม่มีกฎหมายใดกำกำกำกับเลยแต่ในส่วนนี้เองใช่ครับมันก็เลยมีปัญหาว่าเฮ้ยอัตราดอกเบี้ยมันมันกลายว่าเป็นเป็นทางทางผู้ประกอบกิจก็จะบอกว่ามันเป็นไปตามกลไกทางตลาดนะครับไอ้รถยนต์ใหม่เนี่ยไม่ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะการแข่งขันค่อนข้างสูงแต่พอรถยนต์เก่าหรือรถจักรยานยนต์เนี่ยเขาก็มองว่ามันมีความเสี่ยงความเสี่ยงสูงนะครับเขาก็มีการคิดอัตราดอกเบี้ยที่ที่สูงกว่ารถยนต์ใหม่
อ๋อเหรอฮะ ใช่ อืม ฮะ
นะครับซึ่งซึ่งอันนี้ก็เรียนให้ทราบว่าที่เราตรวจสอบข้อมูลเนี่ยเราก็พบว่าโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์เนี่ยมีอัตราดอกเบี้ย เช่าซื้อที่เป็นลักษณะของอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงต่อปีที่เขาคิดกับผู้บริโภคเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างสูงสูงถึงประมาณสามสิบกว่า
อืม โอ้ พูดง่ายว่าถ้าถ้ากู้เงินมาซื้อได้ก็ดีกว่า
ต่อปีต่อปี ใช่ใช่ครับก็คือถ้าถ้า
นะฮะคิดแบบชาวบ้านอื ม
ถ้าถ้าผ่อนหนึ่งคันนะก็เท่ากับว่าจ่ายเงินสองคันนะครับ
อ่าแต่เขาก็บอกว่าเขามีความเสี่ยงเขาอ้างจุดนี้ได้ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
ใช่ใช่ครับแต่แต่ว่ามันก็เป็นลักษณะของของของธุรกิจอันนี้เราก็เลยมีการกำหนดว่าเฮ้ยเราก็เลยจะมีการกำหนดเพดานดอกเบี้ยเช่าซื้อ
ครับ ครับ
ของรถยนต์ใหม่รถยนต์เก่าและรถจักรยานยนต์เอาไว้ในประกาศฉบับนี้ก็อยู่ในขั้นตอน
เป็นไม่เกินใช่ไหมฮะ
คือในเบื้องต้นตอนนี้เราแยกออกเป็นสองกลุ่ม
ครับ
กลุ่มแรกกลุ่มแรกคือรถยนต์ใหม่เนี่ยไม่เกินร้อยละสิบห้าปี
อ่า สิบห้าต่อปีก็ตกไม่ถึงประมาณบาทเล็กๆต่อเดือน
อ่า ไม่เกินนะครับเราใช้คำว่าไม่เกินนะไม่เกินร้อยละสิบห้า
ฮะไม่เกินไม่เกิน ก็ก็หกสิบห้านะฮะ
ใช่ก็ ก็ก็แม็กแม็กซิมัมสูงสุดแต่แต่รถยนต์ใหม่เนี่ยเท่าที่เรา survey ข้อมูลมันส่วนใหญ่ประมาณเจ็ดแปดเจ็ดแปด
ฮะ เท่าไหร่ฮะ เจ็ดถึงแปดแต่แต่บางที่เขาก็เป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเอ่อกลไกทางการตลาดด้วยนะครับอืมอืมเข้าใจละอืม
เจ็ดแปดเจ็ด ใช่ ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องครับรถยนต์ใหม่มันก็มีการแข่งขันกันค่อนข้างสูงเพราะว่า
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นคล้ายๆเหมือนเขาต้องการ ขายสินค้าน่ะเขาก็เลยต้องมีการแข่งขันกันอันนั้นก็เราไม่ห่วง
อ่าอ่าครับ ครับ
แต่ว่าอ่าอีกกลุ่มหนึ่งเราก็มีการกำหนดไว้ตอนนี้เป็นเป็นเป็นดราฟเป็นดราฟว่าตอนนี้ที่เราจะเปิดรับฟังการคิดเห็นครั้งที่สองในวันที่สิบหกธันวาเนี่ย
ครับ
เราก็แบ่งกลุ่มรถยนต์ใช้แล้วกับรถจักรยานยนต์เนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกันโดยกำหนดว่าอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อเนี่ย
อ่าครับ
ไม่ต้องไม่เกินร้อยละยี่สิบต่อปี
ไม่เกินร้อยละยี่สิบต่อปีอืม
อันนี้เรากำหนดไว้ ใช่เรากำหนดไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นข้อมูลจากทางผู้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐก็ดีนะครับเช่นธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ประกอบการก็จะมีสมาคมเช่าซื้อรถจักรยานยนต์นะครับผู้ประกอบการธุรกิจ
ครับ อืม
จากรถจักรยานยนต์สมาคมธนาคารไทยมาคุยกัน
ครับ
ว่าเฮ้ยตรงเนี้ย โดยปัจจัยในเรื่องของการ คิดค่าอัตราดอกเบี้ยหรือกำหนดอัตราดอกเบี้ย ในธุรกิจในการการปล่อยสินเชื่อในแต่ละอย่างในแต่ละอย่างเนี่ยเขามีเกณฑ์อะไรบ้างและมีค่าใช้จ่ายจริงๆแล้วเป็นยังไงก็จะให้ให้ให้เกิดความความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายครับ
อ่าฮะ อืมครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นลูกค้าเนี่ยก็ต้องเข้าใจก่อนใช่ไหมฮะว่าเอ่อในการแข่งขันของธุรกิจไฟแนนซ์เนี่ยมันมีการแข่งขันค่อนข้างสูงทีเดียวผมใช้คำนี้ได้ใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าเกิดเขา
ใช่ ถูกต้องครับ
สมมติรายนายกเนี่ยเกิดไปคิดอัตราดอกเบี้ยที่สูงมากจนกระทั่งนายขอบอกโอ้อย่างนั้นผมลดลงมาหน่อยดีกว่าเพื่อจะดึงลูกค้าได้นายคอบอกไม่เป็นไรผมยังแจกทั้งแถมเลยอะไรทำนองนี้
ใช่
เราก็มีทางเลือกขึ้นถ้าเกิดมีทางเลือกขึ้นมากปุ๊บก็แปลว่าเราจะไปก็จะปล่อยให้มันเสรีทีเดียวแต่มันก็อาจจะไม่ไม่ถึงขั้นนั้นถูกไหมฮะโดยหลักการ
ถูกต้อง ใช่ครับถูกต้องครับ
ต้องมีคุมเพดานบนไว้นิดนึงทำนองนั้น
ก็ก็ก็ ใช่ครับก็คืออย่างอย่างน้อยมันก็มีขีดเส้นไว้หน่อยว่าเฮ้ยมันไม่ควรไม่ไม่ควรไม่ควรที่จะสูงเกินไปนะ
อืม นั่นเถอะ ครับ
แต่แต่เราก็ยังปล่อยเสรีให้คุณยังทำมาค้าขายกำหนดอัตราดอกเบี้ยคุณวัดได้อยู่
อ๋อซึ่งแน่นอนว่า
ก็ก็คล้ายๆเหมือนเราเราเรากำหนดเพดานเอาไว้ครับว่าเฮ้ยเพดานเนี้ยเราเรามองว่ามันแม็กซิมัมเลยนะถ้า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 เกินกว่านี้มันน่าจะเกิดความไม่เป็นธรรมกับทางผู้บริโภคนะแต่แต่แต่เราก็ยังให้เสรีคุณในในการแข่งขันเพราะว่าถ้าเกิดคุณกำหนดสูงชนเพดานเนี่ย
ใช่ใช่ เหมาะสมแล้วอ่า ใช่ครับ ครับ
ทางผู้บริโภคก็อาจจะไม่เลือก ใช้บริการคุณก็ได้
เลือกได้ อ่าอาจจะไปใช้ของออมสินแทนซึ่งดอกเบี้ยมันต่ำกว่าอะไรก็แล้วแต่คุณว่ากันไป
นะครับ ใช่ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะครับ ทีนี้ถ้าถ้าเกิดว่าเรากำหนดการกำหนดเพดานไอ้ตัวเลขที่จะได้มานี่อันนี้แหละที่เราอยากได้ตัวประชาพิจารณ์ถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อ๋อซึ่งซึ่งมันก็ต้องมีทั้งผู้บริโภคถ้ามองว่ามันสูงเกินไปเราก็ไปคุยกันไปทำประชาพิจารณ์ซะเพื่อให้มันลดลงได้ไหมในมุมมองผู้บริโภคเสนอข้อมูลไปส่วนผู้ที่เป็นผู้ประกอบการเขาก็จะเสนอข้อมูลรับกลับมาเหมือนกันว่าอย่างนี้ผมว่ามันเหมาะสมนะอย่างนู้นอย่างนี้อะไรก็ว่าไปอันนี้ก็
ใช่ ก็เอาก็เอาข้อมูลเอาข้อมูลมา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 
และ ห้า
มาวางบนโต๊ะมานั่งดูกันว่ามันข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงแล้วก็จุดสมดุลมันอยู่ตรงไหนอันนี้เราก็ต้องหาจุดสมดุลระหว่างทางผู้ประกอบธุรกิจเพราะว่าเราก็ไม่ฟังทางผู้ผู้บริโภคอย่างเดียวฝ่าย
กับ อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้
ฟังฟังทางผู้ประกอบธุรกิจฝ่ายเดียวเพราะว่าถ้าเกิดว่าฟังผู้บริโภคมากไปผู้ประกอบธุรกิจอาจจะประกอบธุรกิจไม่ได้ก็ได้นะอันนี้ก็เป็นเป็นมุมกลับไปกลับมาอันนี้เราก็พยายามจะหาจุดสมดุลระหว่างทั้งสองฝ่ายได้ก็เหมือนตาชั่งนะครับเหมือนตาชั่งตอนนี้สคบเหมือนเหมือนเหมือนเป็นแกนกลางครับ
ก็ไม่ได้อืม ฮะ อ๋อ โหนี่ ผมเข้าใจเลยบทบาทสคบ กับจะไปเอียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันก็ไม่ได้เพราะอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเหนื่อยเหมือนกันนะฮะ
ไม่ถูกใช่ใช่ใช่ครับเพราะเพราะว่า
อ่าเพราะฉะนั้นขั้นตอนจากนี้ไปครับครับเชิญฮะเชิญเชิญคุณกิติฮะเชิญฮะ
เพราะเพราะว่าเพราะว่าการคุ้มครองบริโภคที่ดีคือการสร้างสมดุลระหว่างผู้ผู้บริโภคกับทางผู้ประกอบกิจเพราะว่าเขาต้องเดินเดินเขาต้องเดินไปด้วยกัน
ครับ อ่าครับ
นะครับ
อ๋อครับอ่าเพราะฉะนั้นขั้นตอนจากนี้ไป timing ของมันจะเป็นยังไงต่อฮะ
ก็คืออย่างนี้ครับเออในเดี๋ยววันที่ สิบหก ธันวาคมเนี่ยเราจะมีการเปิดเวทีรับฟังในรูปแบบของออนไลน์นะครับก็สามารถลิงก์เข้ามาแล้วก็มีการถามสดได้ในในออนไลน์ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเชิงเชิงไลฟ์สดเหมือน
ครับ
Facebook ไลฟ์สดประมาณนี้ก็ประมาณครึ่งวันนะครับแล้วก็ในส่วนนั้นพอเรารวบรวมข้อมูลตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ยทั้งที่เป็นการเปิดเวทีแล้วก็เป็นเรื่องของการให้ข้อมูลผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เราเป็นลักษณะ
ครับ ครับ
Google Form ไว้เนี่ย
ครับ
ก็เราเอาเอามาแล้วประมวลแล้วเรามาดูแล้วก็เรามีจะมีการเสนอกรรมการสัญญาเพื่อเพื่อดูว่าผลการรับฟังความคิดเห็นในประเด็นที่เป็นประเด็นสำคัญสำคัญในร่างฉบับนี้ทางผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมีความคิดเห็นอย่างไรและก็ควรที่จะกำหนดให้จุดสมดุลยังไงนะครับ
ครับ อืม
โดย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 แนวทางเนี่ยก็ท่านท่านเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเองเนี่ยแล้วโดยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านอนุชาเนี่ยท่านก็มองว่าร่างตรงนี้เราอยากจะกำหนดให้มีการประกาศปลายปีนี้เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ อืม แล้วจะคุ้มครองถึงคนคนที่มีสัญญาเดิมอยู่ไหมฮะ
นะครับก็ก็ อันนี้ต้องต้องเข้าใจว่ามันอาจจะไม่ครอบคลุมถึงสัญญาที่มีการทำไว้แล้วครับอันนั้นก็อาจจะต้องอาจจะต้องปฏิบัติตามสัญญานั้นเข้าไปแต่ว่า
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
หลังจากที่ประกาศฉบับนี้มีผลบังคับใช้เนี่ยก็มีมีมีเดินหน้าต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ
ครับ อื ม
การให้ของขวัญปีใหม่แก่ประชาชนว่าเอ้ยต่อไปนี้การคุ้มครองในเรื่องของการทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ใหม่รถยนต์เก่าหรือรถจักรยานยนต์เนี่ยเรามีการคุ้มครองเพิ่มมากขึ้นประชาชนได้ประโยชน์มากขึ้นนะครับ
ครับ อืม
ก็จะเป็นประเด็นตรงนี้
ครับ อ่าแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยมีคำเตือนถึงคนที่คิดจะซื้อรถมือสองไหมครับว่าถ้าสมมติถ้ามีแหล่งทุนอื่นที่มันจะทำให้ดอกเบี้ยมันต่ำกว่า ที่ท่านศึกษาแล้วอ่ะอย่างนี้ดีกว่าก็ควรจะไปศึกษาตรงนั้นด้วยไหมเพิ่มเติม
ครับ ครับก็คือทางผู้บริโภคต้องเป็น consumer เป็นเป็นเป็นคนผู้บริโภคฉลาดฉลาดรู้ครับคือต้องดูข้อมูลให้ให้มากขึ้นกว่ากว่าปกติ
ให้ละเอียดนะฮะอย่าเอาแต่ได้อย่างเดียวไม่ได้นะ
ใช่ใช่เพราะเพราะว่านิสัยคนไทยคือเหมือนว่าเอ้ยเหมือนตัดสินใจเร็วอะครับ
อ่ามันง่าย
แต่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 บางทีบางทีเข้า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 โชว์รูมนี้
ครับ
ได้โอ๊ย แต่แต่พอเดินอีกสักพักหนึ่งผ่านไปโชว์รูมนึงรถเดียวรถยี่ห้อเดียวกันสเปคเดียวกันแต่แต่
อ่า
accessory หรือของแถมหลายๆอย่างต่างกัน
ต่างกันอืม
อาจจะมากกว่าโชว์รูมโชว์รูมตอนนี้มันก็ เป็นการว่าถ้าเกิดตัดสินใจโชว์รูมหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะมาโชว์รูมสองก็ไม่ได้ซะแล้ว
นั่นดิ
เพราะว่ามันผ่านขั้นตอนที่ที่คนจะมีสิทธิ์เลือกไปแล้ว
ครับ
นะครับ
ต้องรอกันเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนคุณกิติครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับ
ครับครับยินดีครับคุณครับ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 สวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับสวัสดีครับ ครับคุณกิติอึ้งมณีภรณ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายควบคุมกองควบคุมผู้บริโภคด้านสัญญาสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบใจเย็นนะครับท่านผู้ฟังใครที่จะซื้อรถมือสองใจเย็นใจเย็น เอาละครับผมเฉลยคำถามวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุนะครับคำถามคือวงเงินสินเชื่อที่ว่านี้นะครับ วงเงินมีจำนวนวงเงินเท่าไหร่คำตอบคือสิบล้านบาทครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้นะครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ